ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟซี ทุกท่านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณแม่สังวาลย์เนาะค่ะ คุณแม่สังวาลย์นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้งูเนาะค่ะ งูตัวใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ได้ฝันว่าได้ตัดเคิ่งกันเนาะค่ะ ได้งูมาตัดเคิ่งกันเนาะค่ะ ความฝันของคุณแม่สังวาลย์นี่สิเป็นจั่งใด เป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณแม่สังวาลย์พร้อมๆ กันเนาะค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สังวาลย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณแม่สังวาลย์เนาะค่ะ คุณแม่สังวาลย์นี่เพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้คุณแม่นี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
ฝันว่าอันพ่อใหญ่คิกนี่ฝันเห็นงูเหลือมนั่นส่ำแข้ง ตัดครึ่งกัน เพิ่นเอาครึ่งหนึ่ง เจ้าของเอาครึ่งหัว บาดเพิ่นสิมาเซาะเซาะเซาะแบบคือเกล็ดปลานะ
ค่ะ
บาดนี้ คือจั่งอีจอนเพิ่นว่า ไปแม่ แม่ใหญ่แวง ไปแกง เพิ่นว่า ไอ้บ่ไปแกงเด้อ ขี้เดียดตัว ก็ฮู้เมื่อขึ้น
แกงงูเหลือม
เออ เพิ่นว่าให้เฮาไปแกง เฮาก็เลยว่า ไอ้บ่ไปแกงเด้อ ขี้เดียดตัว เพิ่นว่า แนวนี้ ตัดครึ่ง ตัดครึ่งกัน เพิ่นเอาครึ่งหาง ครึ่งต่อครึ่งนะ คนละครึ่ง
ค่ะ
เฮาเอาครึ่งไปทางหัว เพิ่นเอาครึ่งไปทางหาง เพิ่นก็เซาะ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 เกล็ด กดว่า คือกันกับเกล็ดปลานี่ มันก็ขาวโอกโลก เพิ่นก็ว่า ไปแม่ไปแกง เพิ่นว่า ไปแม่ยายแวงหัวไปแกงเด้อ ขี้เดียด เฮาก็เลยว่าเท่านี้ มันฮู้เมื่อขึ้น เท่านี้ละสั้นๆ นึง
ในความฝันนั่นก็สิได้เอา คิดว่าสิกินบ่ จั่งได้เอานะ
เขาเอาให้
เขาเอาให้
เออ เขาตัดให้
เอาให้ เจ้าของก็เอา
ก็เอา คนละครึ่ง พอยังคิดกันเพิ่นก็เซาะ กดว่าบ่แม่นในเขียงเลย มันเป็นตอ ตอใหญ่ๆ ซ้ำ เพิ่นก็นั่งเซาะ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  เพิ่นเอามีดมาเซาะเซาะคือเกล็ดปลานะ คือเกล็ดปลาค่อ เซาะเซาะขาวจนพูน แม่ แม่ แม่ยายแวงไปแกงเหรอ อย่าว่าให้ไปแกงเด้อ ขี้เดียดโต คือว่า ตัวสิฮู้เมื่อขึ้นมาสิหากโคถอน <laughs> วันเบิดคืน
ฮู้เมื่อขึ้นมายังอยาก
เออ เออ
เพราะว่าโคถอน เอาเกล็ดออกแล้วเป็นตาขี้เดียดบัด
เออ มันขาวจนพูนได๋ แต่ว่าเฮาบ่กินงู บัดก็เฮาสิหาก
ค่ะ
ตัวใหญ่บ่คะ
โอ้ย งูเหลือมนั่น ทั้งใหญ่มันก็บ่ให้ใหญ่ก็บ่ใหญ่แฮะ แต่ว่าใหญ่กว่าแข้งเฮาอยู่ ใหญ่กว่าแข้งอยู่ แข้งมันยังน้อย
ค่ะ
ตัดครึ่ง เพิ่นก็เอาครึ่ง ครึ่งต่อครึ่ง ว่าง่ายมันก็ใหญ่ยาวเติบ
งูนี่ครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่ง
ไป
สองคน
มาจังได๋จังไปพ้อเพิ่น อันนั้น หัวเกล็ด
ก็บ่มันอยู่แถวนี่ จักมันอยู่แถวใดดอก คือจังอยู่ทุ่งนานี่
จัง
จังมันอยู่ทุ่งนา เออ มันอยู่แถวทุ่งนา แล้วว่ามันอยู่แถวนาหมู่เฮา มันนี่แม่ญิงกะหากบ่เห็นเขา ฮู้แต่เขาว่า คือจังเสียงอีจอน ไปแม่ แม่ยายแวงไปแกงเลย ไอ้บ่ไปแกงเด้อ ขี้เดียดโต ก็เลยว่า
แต่ว่าบ่เห็นโตเห็นตนเสียงผู้หญิง
ได้ยินแต่เสียงว่าเขาไปแกง เขาว่าไปแม่ ไม่ใช่ไปแกง เขาบอกว่าบ่ไปแกงเด้อ ขี้เดียด ตกก็เลยว่า
ค่ะ
บอกแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ผู้เอาให้นี่
บ่เห็นคนเอาให้ ฮู้แต่ว่าเอา ฮู้แต่ว่าคนละครึ่ง เฮาเป็นคนเห็น พ่อใหญ่คิกเป็น เฮาน่ะเป็นคนเห็นงู
ค่ะ
บาดพ่อใหญ่คิกมา เอาอยู่บ่ เพิ่นว่า ตัดครึ่งกันเนาะ ครึ่งกับครึ่ง ตกเลยว่า
ค่ะ
คุณแม่ไปเห็นอยู่ไสงู
ว่ามันอยู่แถวนาของเฮา
เพิ่นเป็นหรือเพิ่นตายตอนเห็นน่ะ
งูนั่นบ่
แม่นค่ะ
งูมันก็เป็นแล้วเนาะ มาตัดครึ่งกัน
ค่ะ
มันก็แล่นขากันแล้วมาตัดครึ่งกันเลย เพิ่นเอาครึ่งหาง เฮาเอาครึ่งหัว
พ่อใหญ่ที่เพิ่นฆ่างูนี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
นั่นนั่นเด้ เฮือนเพิ่นพ่อใหญ่อึ่ง พ่อใหญ่คิกข้างเฮือนแม่อีกุนน่ะ
ค่ะ
เซาะเซาะเซาะ เพิ่นก็เอาแล้ว เพิ่นก็ตัดตัด เพิ่นเซาะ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 เกล็ดออก
ตอนคุณแม่ไปพ้องูนี่ เอิ้นเพิ่นมาเบิ่งบ่คะ
บ่ได้เอิ้นมาเบิ่งแล้ว
เพิ่นก็มาคือกัน
เออ มาเห็นงู จักมันมาแต่ไสงูน่ะ ฮู้แต่ว่ามาตัดครึ่งกัน เพิ่นเอาให้ เฮาเป็นคนเห็น แต่ว่ามันแล่นมานั่นล่ะว่า งูนั่น
ค่ะ
บาดจับได้เพิ่นก็ตัดครึ่งเลย ว่าเอาคนละครึ่งเด้อ เพิ่นว่า พ่อใหญ่คิก
บาดนี้ เอาก็เอาติล่ะ ได้ถือมาบ่คุณแม่ หัวงู
เฮานั่นบ่
ครึ่งหัวนั่น
แบบว่ามันก็หลงๆลืมๆเนาะ
ค่ะ
มันก็บ่ได้เห็นตัวแท้ดอกละว่ามันเป็น ฮู้แต่ว่าคนละครึ่งเขาเซาะเซาะ
ค่ะ
พ่อใหญ่คิกนี่เห็นอยู่นำพ่อใหญ่คิกอันตัวครึ่งนั่น ตัวของเฮานี่ไปไสบุนี่ อันเขาว่าให้ไปแกง
ได้ครึ่งหัวน่ะ
เออ ได้ครึ่งหัวไปแม่ไปเคอะแกง กดว่า
แต่ว่าความเว้าความจากันนั่นว่า
ความจากัน ให้เฮาน่ะไปแกง
ให้ป้านั่นเอาครึ่งหัว
เออ เฮาครึ่งหัว เพิ่นเอาครึ่งหาง
ค่ะ
เพิ่นก็มาเซาะเซาะเซาะเกล็ดออก ขาวจุนพูนไปแม่ แม่ยายแม่ไปแกง เออ อย่ามาบอกให้ไปแกงเรื่องขี้เดียด โตคือว่าบ่กินงู
ค่ะ
ค่ะ
ฮู้เมื่อเท่านี้ล่ะ
ปกติคุณแม่เคยฝันเห็นงูบ่
แต่กี้ก็ฝันเห็นอยู่แล้ว ตั้งแต่กี้ คู่มื้อบ่ฝันเห็นงู
มักสิเป็นตัวใดคุณแม่
เฮาแปลว่า 64 ผู้ชายมันก็เป็น 4 เป็น 5 64 65 งูมันเป็น 6 ได
งูเป็น 6
ค่ะ
โอ้
64 6
ผู้ชายมันสิเป็น 64 ผู้ชายเป็น 4 เป็น 5 ก็ว่าได้นะ
หรือว่าอะไรท่อนหัวเนาะก็เป็น 5 ได้
เออ มันสิเป็นเลขสามตัวบ่จัก มันสิเป็น 556 ก็บ่จัก
ก็เป็นได้
ค่ะ
ค่ะ
ขนาดสิเป็นเลข มันสิเป็น 4 ขนาดสิเป็น 654 ก็ว่าได้
ค่ะ
ความของเฮา เออ เฮาแปลว่าจังซี่ได้
ค่ะ ค่ะ
ความว่า
ค่ะ
ผู้ชายมันก็เป็น 4 เนาะ
ค่ะ
หัวมันก็เป็น 5
ค่ะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะ
เออ เป็น 4 เป็น 9 นั่นแหละความคิดว่า
ค่ะ หรือว่า 954 ก็ได้เนาะ
เออ เฮาคิดว่าจังซี่ล่ะเดียว
ค่ะ
มันสิเป็นจังได๋ล่ะ คือมันใจก็ฮู้เมื่อขึ้นมา มา ก็แปลผู้เดียวในใจว่า ผู้ชายเป็น 4 งูมันก็สิเป็น 5 แล้วก็หัว สิว่า 554 ก็ว่าได้ สิเป็น 56 564 เฮาคิดว่าจังซี่ได้เดียว
ค่ะ
ค่ะ
ความหมายว่า เป็นจังซี่ล่ะว่า
ค่ะ
นี่เป็นเลขสามโตคือว่า
ค่ะ 564 เนาะ เพราะว่าได้ท่อนหัว
ได้ท่อนหัวมาให้เฮา
ค่ะ
เพิ่นว่าไปแม่ไปแกงแม่ใหญ่แวง ว่าไอ้บ่ไปแกงเด้อขี้เดียด เอาเฮ็ดหยังซั่นน่ะ เอาไปไว้ซื่อๆ นี่ล่ะ ผู้ใดอยากก็กินติ ว่าความหวาน
แต่ว่านั่นน่ะ เอาอยู่แม่นบ่ค่ะ ค่ะ
เอาซะติหมู่โต เฮาบ่อยากได้เด้อว่าขี้เดียด ได้ยินแต่เสียงอีจอนว่า ไปแม่แม่ใหญ่แวงไปแกงงู ว่าไอ้อย่ามาว่าให้ไปแกงงู บ่เคยเห็นได้แกงงูเด้อ มีแต่เขาต้มแล้วตก
ค่ะ ในความฝันเป็นแกงเนาะ
เออ เขาว่าไปแกง เฮาโว้ย บ่เคยแกงงูจักเทื่อเด้อ มีแต่ต้มเท่านั้นล่ะว่า
แต่ว่าสองตัวนี่คุณแม่มาคือ 64 65 เนาะ คุณแม่เนาะ
เออ
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่ง
คิดว่าคันแม่นมันสามโตกะ 546 คิดว่า
ค่ะ
สุดท้ายมันเป็นสี่เนาะ หัวก็เป็น
546 หรือ 654
เออ เอาไปกลับหน้ากลับหลัง เออเป็นเก้าก็ว่าได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
94 56 59 4 ไปซั่น
ค่ะ
ตัดเลนเนาะค่ะเนาะ
ตัดเลนหมุนเลนเอาในนี่ละเนาะคุณแม่เนาะ
ก็หมุนปานนั้นล่ะ
ค่ะ
ละเทื่อ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณแม่สังวาลย์มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ บ่มี มีแถวนี้
ค่ะ ค่ะ มี
มีมื้อนี่ล่ะ ฝันเทื่อเดียวนั่นล่ะบ่ฝันจักเทื่อ
ค่ะ
ฝันก็จำบ่ได้ ฝันแต่กินยานอนหลับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณแนวทางความฝันเนาะ
จ้า ไป ขอบคุณค่ะ โชคให้มานำกันเด้อ สาธุ เขาในเด้อ
ค่ะ คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของคุณแม่สังวาลย์เนาะค่ะ คุณแม่สังวาลย์เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขของเพิ่นก็ 64 65 556 554 654 954 16 เมษายน 2567 ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้โชค ให้หมาน ให้ร่ำ ให้รวย เฮงๆ ปังๆ ไปกับความฝันของแม่สังวาลย์เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊คำสามตัวเต็งนำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ